สวัสดีครับ ผมเอก DoCycling ครับ วันนี้พามาชม Rockshox Deluxe นะครับ Super Deluxe นะครับ มี sub tank นะครับ ตอนนี้สภาพเปิดมาข้างในก็เยิ้มเลยนะครับ น่าจะมีแตกในมานะครับ นี่นะครับ ลูกค้าบอกว่า บิด rebound นะครับ คือตรงหัวตรงเนี้ย พอบิดไปแล้วเนี่ยหนึ่งคลิกสองคลิกแล้วมันข้ามไปเลย หรือบางทีมันก็ทำงานว่าวก็คือ rebound มีอาการผิดปกตินะครับ นี่ก็เลยรื้อออกมานะครับ อย่างแรกที่เจอคือมีอาการน้ำมันเยิ้มอาจจะออกมาพร้อมแกนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องถอดดูกัน ตัวนี้มีสภาพแกนขาวนิดๆนะครับ น่าจะเกิดจากการที่ไม่ได้ maintenance นานมากนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมา test กันดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ตอนนี้ compression ปรับไว้ ไม่ได้เป็น firm นะครับ เป็นนุ่มนะครับอลองกด นะครับ ก็ยัง feel ดีอยู่นะครับ โอเค ดู feel เหมือนน้ำมันยังเต็มอยู่นะครับ อืมมีคลิกกลางนะครับ อ่ะแข็งแล้ว คลิกสุดนี่คงไม่ต้องสืบนะครับ อืม แปลก นะฮะ โอเค ต่อไปเรามา test rebound อือหือสุดๆไปเลยครับ feel เหมือนอาการน้ำมันเต็ม แต่ทำไมน้ำมันกองอย่างนี้ อาจจะออกมานะครับ แล้ว ไอ เอฟ พี ไม่ได้ เอ่อ ไอ เอฟ พี ก็เลื่อนตำแหน่งเรื่อยๆนะครับทำให้ เอ่อความ feel ของน้ำมันเนี่ยยังเต็มอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาปรับ rebound กันนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไว้สุดก่อนนะครับ เป็นเร็วสุดนะครับ เออกึ๊บ อ้าวกด อืม ความเร็วประมาณนี้นะครับ โอเค แต่รู้สึกจะ เริ่มมีนิดๆแล้วครับ มันคืนไม่สุดตัวนะครับ อย่างน้อยแรงดันอะไรน่าจะหายไปหรือไม่ก็น้ำมันรั่วออกมาทำให้ ไอ เอฟ พี มันเลื่อนนะครับ อันนี้คันสุดนะครับ ขอลองเช็คอีกทีนึง โอเค สุดแล้วนะครับ ไม่น้อยจังเลย แปลกใจ เดี๋ยวคงต้องถอดมาดูแกนด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า สุดแล้วได้ขนาดไหน ลอง test ดู อืม ก็ยังดีอยู่นะครับ อืม นี่นะครับ ก็ยังทำงานปกติอยู่นะครับ จริงๆแล้ว อืม แต่ว่าน้ำมันราดออกมาขนาดนี้สงสัยจะ seal head น่าจะรั่วนะครับ เดี๋ยวผมลองรื้อทำดู อาจจะเป็น ไอ เอฟ พี ในตรงนี้นะครับ คือในในตรง sub tank นี่ครับ จะมีลูกสูบอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ Top cap ยิงแรงแก๊สเข้าไปข้างในคาไว้นะครับแล้วก็กดลูกสูบดันเข้าไปปื๊ดเพื่อให้มีแรงดันเนี่ยดันมาย้อนมาทางนี้นะครับ เอ่อผมคิดว่ามันน่าจะดันแล้วน้ำมันเนี่ยรั่วมาจากหัวนะครับ หรืออาจจะมีช่วงอาการที่ขี่แรงมาก น้ำมันรั่ว พอรั่วเสร็จแล้วเนี่ย ทำให้ตำแหน่ง ไอ เอฟ พี เพี้ยนนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังทำเหมือนทำงานได้ดีอยู่แต่อาจจะมีน้ำมันพองในบางจุด ฉะนั้นในบาง ในบางความยาวเนี่ยอาจจะมีว่าวครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ น่าจะยังเทสไม่ได้จนกว่า จะเอาไปใส่กับรถแล้วลองดึงดูนะครับเนี่ยช่วงปลายๆมันจะมันจะไม่ได้เร็วเท่าเดิม แกนมันมากนะครับมีน้ำมันอยู่เต็มโอเค เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำกันจากตรงนี้นะครับดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับขอบคุณมากนะครับติดตาม